สวัสดีครับให้ดูพลอยร้านเจเจมส์จันท์ครับให้ดูพลอย ครับเป็นพลอย ไพลินเก่าครับ มันมืดๆก็คือตามสภาพอากาศ นะครับส่องแสง ดูเป็นพลอยเก่าครับ สะท้อนแสงอย่างนี้ครับถ้าดูเป็นเม็ดก็ จะสว่างนะครับเป็นพลอยไพลินเก่าแท้ เป็นเหลือบ ถ้าเข้าตัวเรือนแล้วจะเป็นเหลือบสวยเลยครับเป็นน้ำเงินเข้ม น้ำเงินเข้มนะครับ ให้ดูในประวัติของร้านเจเจมส์จันท์นะครับ ดูตาม สภาพแล้ว ก็ สี น้ำเงินครับน้ำเงินเข้มชุดนี้ ปิดไฟเปิดไฟ